รัฐมนตรีอุตสาหกรรมจักรมณฑ์ ผาสุกวนิชบอกว่าแนวโน้มอุตสาหกรรมที่คาดว่าจะโดดเด่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และดึงความสนใจในการเข้ามาลงทุนจากประเทศญี่ปุ่นได้มากขึ้นอันดับต้นๆ ก็คืออุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์ อุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ เพราะอุตสาหกรรมไทยเป็นฐานการผลิตที่แข็งแกร่งและมีคุณภาพ โดยตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายนปีนี้ ไทยสามารถส่งออกอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ได้สูงถึง หนึ่งจุดสามหก ล้านล้านบาทขณะที่ยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ส่งออกได้ ห้าแสนแปดหมื่น ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีอุตสาหกรรมอาหารที่ไทยได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคชาวญี่ปุ่น โดยญี่ปุ่นนิยมนำเข้าวัตถุดิบแช่แข็งจากไทย โดยเฉพาะไก่สดแช่แข็ง ที่ญี่ปุ่นนำเข้าจากไทยสูงถึงร้อยละสี่สิบเก้า จากการส่งออกไก่สดแช่แข็งของไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเพิ่มขึ้นร้อยละหกจากปีก่อน